วันนี้เราจะมารีวิวโทนี่โครส นี่ครับผมส่วนสูง 183 อายุ 33 ปีถนัดเท้าขวานะฮะกองกลางฮะ CMF นี่ครับกองกลางฮะเล่นได้หมดเลยครับเราไปดูที่ค่าพลังครับ
ค่าพลัง100นี่ดูครับการจ่ายบอลสั้นบอลยาวโอ้โหค่าพลังโคตรโหดฮะลูกโค้ง86ครับแล้วก็มาดูที่ speed ออกตัวยิงแรงนะฮะกระโดดร่างกาย balance stamina นะฮะแล้วก็ไปดูที่นี่ฮะ boost item 3มา skill นี่มาครบครับ one touch pass จ่ายสั้นจ่ายยาวเปิดคอร์ส
โอเคครับเราไปดูช็อตในเกมกันเลยครับผม นี่ฮะดูครับโทนี่ครูสครับพลิกแล้วให้พลิกออกมาทางขวานะฮะนี่โทนี่ครูสบังบอลครับแล้วให้ง่ายๆอ่ะ จังหวะนี้โทนี่ครูสนี่ดักบอลแล้วมาครับพลิกหนี ดีอะให้ไปแล้วสไตล์แบบสุดยอดมากครับโทนี่ครูสมานี่หลอกหนึ่งจังหวะแล้วยิงโอ้โห ติดเซฟแบบ ก็มาเนี่ยโทนี่ครูสทำไงฮะกระชากขึ้นไปแล้วให้เพื่อนนะ แล้วคืนนะดีอะไปแล้วนี่อะยึกยักยึกยักแล้วเปิดด้วยซ้ายโอ้โหแพทริกไคเวิร์ดนะ ไม่ได้จังหวะนี้โทนี่ครูสดีอะโอ้โหเกี่ยวหลบอย่างเนียนะแล้วเปิดด้วยซ้ายอะโอ้โหแต่เป็นมาราโดน่าดิ นี่อะโทนี่ครูสเปิดหนักเข้ามาโอ้โหติดเซฟครับ โทนี่ครูสนี่อะเปลี่ยนด้วยซ้ายครับ ข้ามมาสุดเลยอะ มาราโดน่า โอ้เบาครับจังหวะนี้โทนี่ครูสมายังไงฮะโทนี่ครูสนี่มาแย่งบอลนะโอ้โหแล้วหลอกครับโอ้โห เหนือโทนี่ครูสแล้วเปลี่ยนนะไม่ดีนะจังหวะนี้อ่ะก็จะประมาณนี้ฮะสำหรับโทนี่โครส